Inrico T710A รุ่นนี้ใช้แอป Third Party ได้ไหม เล่น Zello ได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นน้ำจาก New Wave Distribution ผู้จัดจำหน่ายและให้เช่าวิทยุสื่อสารค่ะ วันนี้เราจะพามาดู Inrico รุ่นที่สามารถใช้ Third Party ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนกด subscribe ช่อง NWD Thailand เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ
พวกแอป Third Party นะคะ ก็จะเป็นแอปที่เราสามารถโหลดมาเพื่อพูดคุยใช้งานเพิ่มเติมได้จากตัวเครื่อง หรืออย่างที่เรารู้จักกันก็คือแอป Zello นั่นเองค่ะ
ซึ่งวิทยุสื่อสารที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ นั่นก็คือเจ้า Inrico T710A นั่นเองค่ะ เจ้านี่เราเพิ่ง unbox กันไปนี่เองนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเล่น Third Party ได้นะคะ เพราะว่าตัวระบบของเครื่องเนี่ยไม่ใช่ตัว Linux ที่เหมือนกับ Inrico T700 แต่ว่าเป็นตัว Android 8.1 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถรองรับแอป Third Party หรือ Zello ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันให้ดูนะคะ
ทดสอบจาก Inrico T710A ค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับเรียกผ่านแอปพลิเคชัน Zello นะครับ ได้ยินชัดเจนครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูนะคะ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมฮัลโหลค่ะ อันนี้ทดสอบจาก Inrico T710A ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนครับ
เจ้า Inrico T710A เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะคะ นอกจากที่มันจะสามารถเล่นแอป Third Party ได้แล้วเนี่ย มันยังสามารถรองรับบลูทูธ Wi-Fi และก็ GPS ได้อีกด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะสามารถติดต่อได้ที่เพจ NWD วิทยุสื่อสาร หรือโทร 0838017878 หรือกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ความสำเร็จของคุณด้วยโซลูชันของเรา วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ